สวัสดีค่ะ รู้ดวงรู้ชีวิตจากกบโหรานะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องความรักและมิตรแท้ของลัคนาราศีเมษนะคะ หรือท่านที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษจะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นนิสัยใจคอพฤติกรรมต่างๆ ท่าทางการแสดงออกก็จะโน้มไปในทางดาวอังคารจะเป็นส่วนมากนะคะ ดาวอังคารในราศีเมษนะคะ จะเป็น ธาตุไฟนะคะ เป็นแม่ธาตุเสียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นอะไรที่มีพลังมีไฟ มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้กล้าริเริ่มนะคะ ในสิ่งต่างๆ ถ้าเกิดมันมีความก้าวหน้าเนี่ย เมษเนี่ยจะยอมทุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย เอ่อ มีความที่แบบต้องการหรือว่ารักที่จะสนับสนุนผู้ใดนะคะ เมษจะทุ่มตัวสุดๆเลยนะคะ เพราะเข้าใจนักเลงนะคะ กล้าหาญแล้วก็รักการต่อสู้อย่างมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องความศรัทธาความมุ่งมั่นเนี่ยต้องยกให้เมษเลยนะคะ ความกระตือรือร้น การ action การแสดงออกต่างๆเนี่ย มีความกล้าหาญแล้วก็เออ ชอบทำมากกว่าพูดนะคะแต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าชาวเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโกรธง่ายโมโหง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็หงุดหงิดง่ายขี้รำคาญนะคะ แล้วก็แต่เขาโกรธง่ายเขาก็จะหายเร็วมาก ถ้าใครรู้ใจเขานิดนึงนะคะ เขาจะทำแบบสิ่งตอบแทนเนี่ย ถ้าเกิด ชื่นชมเขาหน่อยนะคะ เมษเขาจะโอเคมากๆ เขาจะแบบกดกดง่ายหายไวประมาณนั้นนะคะในตัวเขาเนี่ยเออในเมื่อเขามีพลังมีไฟมากมายแล้วเนี่ยนะ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ โดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงนะคะ เขาจะมีความอดทน มีความกระฉับกระเฉงกระตือรือร้น แล้วก็เป็นคนที่แบบมีชีวิตชีวานะ เป็นคนที่เลือดลมดี มีสุขภาพดีนะคะ ก็เลยเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าเข้าใกล้มากๆนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่ามิตรแท้และความรักแท้ๆของชาวเมษนะคะ มีราศีใดบ้างนะคะเอ่อมิตรแท้แล้วก็ ความรักแท้ของชาวเมษนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ห้าราศีนะคะ ทั้งหมดนะคะ มีห้าราศีนะคะ เรามาเริ่มนะคะ ราศีแรกนะคะ จะเป็นราศีตุลนะคะ ราศีตุลจะมีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์นะคะ เมษเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อใครนะคะ ไม่ค่อยไว้วางใจ แต่ถ้าเจอตุลนะคะ เจอเจอดาว ดาวศุกร์อยู่ในตุลเนี่ย เมษจะใจอ่อนนะคะ เหมือนที่เขาเรียกกันว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าศุกร์เขาจะอ่อนหวานแล้วเขาก็จะรู้ใจนะคะ พูดคุยอะไรก็จะแบบเออเอออห่อหมกเข้าอกเข้าใจกันนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบว่า สามารถเป็นคนรักเป็นแฟนเอามาเป็นครอบครัวนะคะหรือเป็นมิตรแท้ต่อกันเนี่ยได้ดีมากนะคะไม่ว่าจะด้วยการความผูกพันนะคะช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะคะจะเป็นอะไรที่ไว้อกไว้ใจเชื่อใจนะคะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เกิดมีความสุขทำให้ความรักสมบูรณ์ได้แล้วก็เป็นมิตรแท้ต่อกันอย่างมั่นคงได้นะคะราศีต่อไปนะคะเป็นราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภก็คล้ายๆกับเมษนะคะก็มีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์เหมือนกันนะคะก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนศุกร์ปากหวานอังคารรับรับเอานะคะพฤษภจะพูดจาอ่อนหวานดีมากแล้วก็บริการ take care รู้ใจเอาใจใส่เมษเมษก็จะประทับใจนะคะไม่ว่าจะร่วมงานเงินความรักต่างๆนะคะก็จะไปได้ดีนะคะจะเป็นอะไรที่ลงรายละเอียดคิดแทนทำแทนกันได้ทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็แถมยังจะต่อยอดในเรื่องของ ธุรกิจต่างๆการงานต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มพูนเข้ามานะคะ เมษกับพฤษภนะคะ อีกราศีหนึ่งนะคะเป็นราศีธนูนะคะราศีธนูก็ จะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันกับเมษนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะเอ่อ ธนูเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเมษอย่างดีมากๆนะคะเมษก็จะโอเคจะกับขยันขันแข็งเพราะเมษเขาขยันอยู่แล้วนะคะสองราศีนี้ไปกันได้นะดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องความรักแล้วก็สามารถเป็นมิตรแท้ต่อกันต่อยอดกันได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมีความดี ความงามในลักษณะที่ว่าจะทำให้ผู้คนเนี่ยมีความยอมรับนะคะเขาก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะอีกราศีหนึ่งเป็นราศีกุมนะคะ ราศีกุมก็จะนำโชคนำลาภมาให้กับชาวเมษนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ กุมเนี่ย กุมกับเมษเนี่ยถ้าเกิดทำอะไรเสี่ยงเหมือนเสี่ยงเสี่ยงหรืออาจจะชอบเสี่ยงดวงหรือว่าทำอะไรที่ธุรกิจเสี่ยงนิดนึงเนี่ยเอาอยู่นะคะไปได้นะคะเพราะว่าโฉลกกันมากราศีอื่นเนี่ยคู่อื่นจะไปกันไม่ได้แต่ถ้าเมษกับกุมเนี่ยจะทำให้เกิดโชคลาภนะคะคนอื่นเขาเสี่ยงแล้วเขาไปไม่ได้แต่สองราศีนี้สามารถทำอะไรที่แบบล่อแหลมเสี่ยงๆเนี่ยสามารถทำได้นะคะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักแล้วก็จะลุยๆนิดนึงจะ adventure นิดนึงนะคะ อีกราศีหนึ่งนะคะจะเป็น ราศีเมถุนนะคะราศีเมถุนเนี่ยกับราศีเมษเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นคนรักกัน หรือมาเป็นครอบครัวนะคะก็สามารถจะเป็นมิตรแท้กันได้ดีนะคะแต่จะเน้นไปในเรื่องของความเป็นเพื่อนนะคะเช่นอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็อาจจะพัฒนามาเป็นแฟนนะคะหรือก็อาจจะสลับกันเป็นเพื่อนบ้างเป็นแฟนบ้างคือจะอยู่กันแบบรู้อกรู้ใจเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็เหมือนเป็นชีวิตอยู่ด้วยกันแบบมั่นคงนะคะแต่เป็นลักษณะแบบเพื่อนนะคะก็ดีไปอีกแบบนึงนะคะก็จะสบายๆจะชิลๆนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าอืมแล้วอุปนิสัยของเมษเนี่ยเมษเขาเนี่ยเป็นคนที่ จุดอ่อนของเขาเนี่ยเขาต้องการเขาต้องการที่แบบว่าให้คนเนี่ยมาเอาอกเอาใจนะคะแต่เมษเนี่ยไม่ชอบให้ใครบังคับนะคะแต่บางทีเมษเนี่ยก็ชอบบังคับคนอื่นเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่าห้าราศีที่บอกไปถ้าเกิดเราต่างคนต่างรู้ใจกันเนี่ยว่าจุด ควรลดอะไรควรเพิ่มอะไรจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรเนี่ยก็จะแบบเป็นอะไรที่สามารถจะต่อยอดแล้วก็ทำให้มีความสุขกันได้อย่างดีมากๆเลยนะคะก็สรุปก็คือมิตรแท้ความรักแท้ของราศีเมษเนี่ยก็คือมีทั้งหมดห้าราศีนะคะที่ดึงเข้ามาเข้าใกล้ในชีวิตเราได้เลยนะคะราศีที่หนึ่งนะคะราศีตุลนะคะราศีถัดไปเป็นราศีพฤษภแล้วก็มาราศีธนูราศีกุมราศีเมถุนนะคะห้าราศีนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรแท้หรือเป็นความรักต่อกันเกื้อกูลสนับสนุนกันเนี่ยเอ่อ เอาใจใส่รายละเอียดกันคิดแทนกันทำแทนกันในทุกๆเรื่องเลยนะคะก็ถือว่าโอเคมากๆดีมากๆนะคะ สำหรับห้าราศีของความรักและมิตรแท้ของชาวราศีเมษนะคะ ก็วันนี้ขออวยพรให้ชาวเมษทั้งหลายนะคะให้มีความรักที่ดีที่สุดนะคะให้มีความสุขแล้วก็ให้มีเพื่อนแท้ให้มีมิตรแท้อย่างที่กล่าวไปห้าราศีเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็มีทั้งเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งมิตรแท้เป็นทั้งในยามทุกข์แล้วก็ยามสุขนะคะให้มีความเอ่อเจริญก้าวหน้าช่วยส่งเสริมแบบสร้างสรรค์นะคะให้ทุกท่านมีสุขภาพดีร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็วันนี้กบโหราขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาแวะชมฟังวิดีโอในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ